สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน 2533 ก็เป็นอันว่า หลายๆวันจำทึกครั้งหนึ่ง ความจริงอาการป่วยวันนี้ก็ยังมีมาก มันนอนไม่ค่อยจะหลับ ร่างกายเวลานี้ถ้านั่งกับพื้นยกเองลุกเองไม่ไหว ต้องให้พระช่วยยกขึ้นถ้านั่งเก้าอี้ก็พอไหว ถ้าการฉันข้าวก็ฉันไม่ได้ มันเบื่อไม่ข้าว อาการอย่างนี้ก็อาการแสดงอาการความตายเข้ามาใกล้แต่ก็ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัท ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส อันนี้เราลืมกันไม่ได้ เมื่อวานนี้คือเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2533 คุณไพโรจน์ ลืมนามสกุล กับคุณสมคิด ลืมนามสกุล จากอเมริกา ได้นำของที่ชอบใจมาให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณไพโรจน์ กับคุณสมคิด ซื้อของมาละอย่าง ของที่คุณไพโรจน์รักมากก็คือหุ่นยนต์ ซึ่งใช้ทำงานได้ต่างๆหยิบโน่นหยิบนี่แต่เวลานี้ยังออกจากธนาคารยังออกจากศุลกากรไม่ได้ ว่าศุลกากรตั้งกำหนดเก็บภาษี 80,000 บาท ก็ยังเป็นคนยังไม่มีใครหากระตังได้ก็รอไปก่อน แล้วของที่มาถึงแล้วเป็นของที่ชอบใจมากคือหมอสุพร อเมริกาเหมือนกัน ได้ส่งกล้องส่องทางไกล ทำมาให้กล้องส่องทางไกลนี่มีประโยชน์มากทั้งนี้ก็เพราะว่าตาไม่ดี เวลานี้การก่อสร้างก็มีมาก อะไรที่อยู่ไกลๆก็มองไม่เห็นต้องเดินเข้าไปใกล้ เมื่อมีกล้องส่องทางไกลแล้วก็สามารถจะเห็นไกลๆได้โดยไม่ต้องเดินเข้าไป หรือใครเขาเดินมาถ้าจำหน้าจำไม่ได้อะไรใครก็ใช้กล้องส่องมีประโยชน์มาก ความจริงอานิสงส์กล้องส่องนี้น่าจะได้ผลเป็นทิพยจักขุญาณ ก็ความว่าระหว่างนี้เป็นคนมีโชค แต่เรื่องที่เราจะคุยกัน วันนี้ก็ขอคุยเรื่องวัดคลองบันไดกันก่อน ไปวัดคลองบันไดครั้งที่สองคือไปวัดหลวงพ่อโหน่ง ไปศึกษาวิชาการที่นั่น เมื่อไปถึงท่านท่านให้นั่งหลับตา เราหลับตาท่านก็หลับ ท่านสั่งให้เข้าสมาธิตั้งแต่ต้นยันปลาย พวกเราก็หลับตากัน เมื่อเราลืมตาขึ้นท่านก็ลืมตา ท่านก็ถามว่าอาจารย์ปานสอนขนาดนี้แล้วคุณต้องการอะไรอีก จึงได้ถามท่านบอกว่าการทำได้แค่นี้ ถึงที่สุดความรู้ในพุทธศาสนาแล้วหรือยัง ท่านก็ตอบว่ายังไกลมาก ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องศึกษาต่อ ถ้าจะไม่จบก็ให้มันใกล้จบก็ไป ค่อยๆทำตามกำลังที่จะพึงทำได้ท่านก็พอใจ ท่านถามว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆนั้นอะไร ก็เลยกราบเรียนท่านของกรมบอกว่าตามที่หลวงพ่อปานบอกว่าหลวงพ่อจะทำอะไรต้องถามพระก่อน เมื่อพระอนุญาตให้ทำก็ทำพระแนะนำตามไหนทำตามนั้น ถ้าพระสั่งว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำหลวงพ่อจะไม่ทำผมอยากจะศึกษาวิชานี้ขอรับ แล้วก็บอกว่าเธอต้องการในสิ่งที่ง่ายเกินไปเสียแล้ว ก็กลับเรียนถามท่านว่าทำไมจึงง่าย ท่านก็บอกว่าตามธรรมดานี่เธอเจริญกรรมฐาน ใช้อารมณ์พุทธานุสติใช่ไหมก็กลับเรียนว่าใช่ ท่านถามว่าเคยเห็นภาพพระพุทธรูปไหมเคยเห็นก็ตอบว่าใช่ ท่านถามว่าเคยเห็นภาพพระใหญ่แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ แล้วก็ทุกวันนี้เวลานี้ก็เห็นพระพุทธเจ้าทุกวันใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ การเห็นพระเธอทำไมจึงไม่ถามท่าน ถามในสิ่งที่ควรท่านจะบอก ถ้าสิ่งใดที่ไม่ควรเราก็จะถามถ้าถามท่านไม่บอก ก็กราบเรียนบอกว่าตามตำราไม่มีครับ ท่านก็เลยบอกว่าจริง ตำราเขาไม่มี แต่ว่าเราทำกันได้ ตำราท่านคงจะไม่เขียน พอเขียนแล้วก็เกรงว่าคนจะคิดว่ามันเป็นสิ่งเกินวิสัย เพราะเขาเข้าใจว่าพระนิพพานมีสภาพศูนย์ เมื่อศูนย์แล้วก็ไม่มีอะไรหมด ถ้าคนเขียนตำราในปัจจุบัน เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ศูนย์จากนิพพาน คำว่าศูนย์จากนิพพานเพราะว่าเขาถือว่านิพพานศูนย์เขาก็เลยไปนิพพานกันไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคำเข้าใจว่านิพพานศูนย์ที่อย่างเดียวทุกสิ่งก็เจ๊ง เอางี้ก็แล้วกันในเมื่อเธอถึงเห็นพระท่าน ถ้าเธอต้องการจะถามอะไร และสิ่งที่จะถามต้องเป็นประโยชน์นะ ต้องเป็นคุณต้องเป็นประโยชน์มีเหตุมีผลพอ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าจะยอมรับปฏิบัติตามนั้นครับ ท่านถามว่าจะอยู่พักสักกี่คืน ตอนนี้ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่แน่นอนนะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยก็7 วัน หรือว่า15 วัน ท่านก็บอกว่าตามใจ7 วันก็ได้15 วันก็ได้พอใจเมื่อไรก็บอกฉันกลับได้ หลังจากนั้นท่านก็แนะนำกรรมฐาน การแนะนำกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ไม่ต่างกับพระปานเลย เหมือนกันทุกอย่าง เว้นไว้แต่ถ้อยคำที่พูดบางคำจะต่างกันนิดหน่อย แต่ใจความนั้นเหมือนกันหมดแนะนำสั้นๆทีนี้ถ้าจะไม่พูดเลยคนก็จะสงสัย ถ้าแนะนำก็คือหนึ่งว่าจงละนิวรณ์5 ประการ นิวรณ์5 ประการนี้ขออย่าได้จะยึดถือมันเราหลีกมันไม่ได้ไม่ควรใจเราเสมอเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าถึงกระไรก็ดี เราก็ต้องระงับมันได้ชั่วระยะเวลาระยะหนึ่ง ในขณะที่เธอทำสมาธินั้นนิวรณ์มันไม่ควร กำลังใจดีพอแล้ว ก็ประการที่สอง ศีลบริสุทธิ์ ประการที่สาม รักษาไตรสรณาคมให้ดีด้วยความเคารพ และก็ประการที่สี่กายคตานุสติ ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรา ดูตามความเป็นจริงว่าในร่างกายนี้ตรงไหนมันดีบ้าง จะดูผิวหนังนึกถึงไส้ถึงปอดถึงตับถึงไตอุจจาระปัสสาวะที่มันอยู่ข้างใน ว่าอะไรมันดีบ้าง ดูคนอื่นก็ดูเหมือนกับดูตัวเรา เห็นผิวพรรณปั๊บก็ดูข้างในว่าตับไตไส้ปอดอยู่ตรงไหนบ้าง มีตับมีม้ามมีน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็อีกประการหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำกันจริงๆเอาแน่นอน ละไม่ได้จริงๆนั่นคือบารมี10บารมี10ประการนี้ต้องท่องจำให้ได้เขียนเอาไว้ข้างที่นอน เหมือนหลวงพ่อปานเปียบไป เขียนไว้ข้างที่นอนพอตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าวันนี้บารมี10จะไม่เคลื่อนไปจากเรา ที่ประการที่สองสังโยชน์10สังโยชน์10ประการนี้ท่านหันหน้ามาทางอาตมา ท่านบอกว่าถึงแม้เธอจะปรารถนาพุทธภูมิ เธอก็จงอย่าลืมว่าคำว่าพุทธภูมิหมายถึงว่าเรียนวิชาครู การที่จะเป็นครูเขาถ้าเราไม่มีความเข้าใจเราจะสอนเขาได้ยังไง มันต้องฝึก สัญญา10ด้วยค่อยๆทำสังโยชน์3ก่อนให้ได้แน่นอน เมื่อได้สังโยชน์3แล้วค่อยๆคลำสังโยชน์5ไปอีก2ถ้าต่อไปคลำไปถึง10ก็ถามท่านบอกว่าถ้าคลำไปถึง10ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะครับ เพราะผมปรารถนาพุทธภูมิ ท่านบอกว่าเธอต้องทำ จะเป็นหรือไม่เป็นต้องทำทำให้ช่ำชองและตัดให้ได้ เพราะถึงยังไงก็ดีเธอก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ เพราะว่าถ้าเราไม่เกาะ ไม่ตัดสังโยชน์10ประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์3ประการตัดไม่ได้เราไม่สามารถจะพ้นอบายภูมิได้ นั้นอย่างน้อยๆการปรารถนาพุทธภูมิไม่ควรจะลงนรก ความจริงที่ท่านพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราฟังกันจริงๆท่านสอนให้เป็นพระอรหันต์นั่นเอง แต่ว่าท่านผู้ฟังจงอย่าคิดว่าคนพูดเนี่ยเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว ยัง เวลานี้ยังเป็นพระกังหันอยู่มันปวดหน้าปวดหลัง ปวดหน้าหันไปข้างหน้าปวดหลังหันไปข้างหลังปวดเท้าก็ไปที่เท้าปวดแขนก็หันไปที่แขน เมื่อกินข้าวไม่ได้มันหิวโหยก็หันไปที่ท้อง ใครเข้ามาก็ต้องจ้องนานๆหันไปที่หน้าเขาเพราะมันมองหน้าไม่ถนัด ตาก็ไม่ดีแรงก็ไม่ดีลุกก็ไม่ขึ้นเวลาจะลุกพระก็ต้องยกร่างกายขึ้น ถ้านั่งกับพื้น ถ้านั่งกับเก้าอี้ลุกง่ายแต่ว่ามันก็จะล้ม เวลานี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนโปรดทราบ ว่าร่างกายแย่ถึงขนาดนี้แล้ว ต่อไปไม่ช้าคิดว่าจะต้องอยู่เฉพาะที่วัด จะไปไหนก็ไม่ได้แต่ใครต้องการจะพบก็มาพบ แต่ว่ารอให้มันหนักกว่านี้สักหน่อยก่อน มันยังพอไปได้ก็ไป แต่การไปไหนก็ห่วงญาติโยมที่มาที่วัด เพราะญาติโยมที่มาที่วัดก็มากันไกลๆจากจังหวัดเชียงรายก็มีสมัยเกาหลก็มี นราธิวาสนครราชสีมา นครสวรรค์ชัยภูมิไม่พูด มาบ่อยๆมากันเป็นประจำวัน ถ้าไปไหนเสียเข้ามาไม่พบกำลังใจก็เสีย ก็เป็นว่าท่านสอนให้แนะนำ ให้ปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วจะพูดเลยจะพูดย้อนไปเลย ก็จะกราบท่านท่านก็บอกว่า ตอนนี้ไปปฏิบัติตามความพอใจนะ จะเอาตรงไหนก่อนก็ได้ดีทั้งหมด ก็กราบท่านกลับเข้าที่พัก ก็นั่งคุยกัน ถึงการที่ท่านแนะนำ บรรดาเพื่อนทั้งหลายก็บอกว่าอันดับแรก เราต้องถามพระให้ได้ เพราะว่าการถามพระนี่พระทุกองค์ที่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันหมดอย่างหลวงพ่อปาน มีอะไรสำคัญที่เกิดขึ้นท่านบอกว่าพระบอกท่าน อย่างพระครูอุดมสมาจารย์ เป็นพระกรรมฐานที่มีความสำคัญ ก็มีอะไรท่านก็บอกว่าพระบอกว่าอย่างนี้ อย่างหลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าพระบอกว่าอย่างนี้ นั้นถ้าพวกเราไม่สามารถจะถามพระได้ แล้วก็ไม่ถามว่าใจพระบอกได้ เราก็ยังใช้กรรมฐานเบื้องต้นไม่ได้ ก็รวมความว่าเรายังไม่ได้กรรมฐานเบื้องต้น ตอนนี้ก็มีปัญหา ว่าการถามพระจะพูดกันรู้เรื่องไหม เห็นหลวงพ่อหนงท่านกำลังนั่งว่างๆก็เข้าไปกราบใหม่ ถามว่าหลวงพ่อขอรับการถามพระนะเพราะผมสงสัย เพราะกำลังใจของพวกผมยังไม่แน่นอนนัก ถามนะถามด้วยวาจาและถามด้วยกำลังใจ ท่านบอกว่าถ้ากำลังใจเวลานั้นสมาธิวิปัสสนาญาณเข้มแข็ง ก็ถามด้วยกำลังใจนั่นแหละแต่มันจะมีคล้ายๆกับเสียง มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเสียงออกมา แล้วก็รับฟังตามนั้น ถามตามนั้น ถ้ากำลังใจอ่อนเวลานั้นอ่อนไปหน่อยหนึ่งมันจะเกิดความรู้สึก เจอพระเข้าปั๊บนึกถามท่านความรู้สึกเกิดขึ้น ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกทันทีนี่ยังอ่อน แล้วก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าการรับฟังมาแล้วนั้นผิดและถูก ผลยังมีตามนั้นไหม อันนี้ต้องสังเกตให้ได้จำให้ได้ อย่าถามแล้วก็เชื่อเลย ถามแล้วต้องสังเกตว่าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้าง อย่างนี้ต้องถามบ่อยๆ จะมีคนมาหาหรือว่าจะมีภารกิจหรือจะมีอะไรสำคัญ เอาจุดใดจุดหนึ่งอย่างเดียวอย่าไปถามเรื่องลาภสักการะ เพียงเท่านี้ถ้ามันตรงทุกวันก็ใช้ได้ อย่างอื่นก็ตรงหมด เข้าใจแล้วก็กราบลาท่านมา ต่อมาถึงเวลากลางคืนแล้วก็เข้าไปเจริญกรรมฐานในโบสถ์ เพราะอาตมาเองก็ไปที่กอไผ่ มีกอไผ่กลุ่มหนึ่งนั่งกอไผ่เอาพระอาปู แล้วก็เอาย่ามทำหมอน นอนที่นั่น สบายๆทำกรรมฐานแบบเป็นสุข อันดับแรกก็จับพุทธานุสติกับอานาปานุสติก่อน การจับพุทธานุสติบรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าพุทธานุสติ หมายถึงว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี้ทำเป็นปกติทุกวันและทุกเวลา แม้จะนั่งคุยกับเพื่อนก็นึกถึงพระภาพพระพุทธเจ้า เห็นภาพพระพุทธเจ้าในอกบ้างถ้าคุยกับเขา ถ้าคุยกับใครนี่จะนึกเห็นภาพพระพุทธเจ้าในอกกับในสมอง แต่ว่าในอกเห็นภาพเป็นสององค์ คือพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ในสมองจะเห็นภาพพระเจ้าสององค์คือสมเด็จพระพุทธทีปังกรกับสมเด็จพระพุทธกัสสป ตามความรู้สึกของจิตมันเห็นตามนั้นนะ ก็ถามว่าเห็นไปกี่วัน ก็ต้องขอตอบว่าเห็นมาตลอดทั้งเวลานี้ก็ยังเห็นอยู่เหมือนกัน แล้วก็เวลาเดินไปไหนมาไหนก็ตามเรื่องภาพพระพุทธเจ้านี่จะไม่ห่างกันเด็ดขาด จะเห็นทั้งข้างในและเห็นทั้งข้างนอก แต่ว่าการจะถาม ท่านที่ถามไม่เป็น วันนั้นก็ไปลองกัน วิธีลองก็ทำยังไงทำกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้น จับอานาปานสติให้ทรงตัว แล้วก็ใช้พุทธานุสติคือภาวนาว่าพุทโธ จนกระทั่งจิตเป็นฌานเต็มกำลัง ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ฌานห้าฌานหกฌานเจ็ดฌานแปด พอถึงฌานแปดแล้วก็ลงถอยหลังมาฌานเจ็ดฌานหกฌานห้ามาหยุดอยู่ฌานสี่ พอถึงฌานสี่ก็หย่อนอารมณ์มานิดหนึ่งถึงอุปจารสมาธิ คำอุปจารสมาธิก็เหมือนกับที่เขาฝึกมโนมยิทธินี่แหละ ถ้าคนสมัยนี้ที่เขาได้มโนมยิทธิเขาทำกันตามที่พูดมานี่ เขาจะดีกว่าอาตมามาก เพราะเวลานั้นอาตมามีความรู้ยังไม่เท่ากับพวกที่ฝึกมโนมยิทธิในเวลาปัจจุบัน เวลาปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ที่ได้มโนมยิทธินี่เก่งกว่าเยอะ เห็นภาพพระชัดเจนแจ่มใสไปนิพพานก็ได้เขาเก่งกว่า ถ้าการเก่งกว่าท่านนงว่าเก่งไม่ช้าก็เจ๊ง แต่ว่าคนใดไม่ทนงใช้ถูกก็ใช้ได้ก็รวมความว่าหลังจากนั้นแล้ว มาเอาจิตลงลดลงมาถึงอุปจารสมาธิกำลังฌานสี่คุมจิต มีอารมณ์ทรงตัว นิวรณ์ไม่กวนใจ ก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า เห็นท่านนั่งงามสง่าอยู่ข้างหน้าสวยงามมากแล้วก็แย้มพระโอษฐ์ ท่านถามว่าอยากจะคุยกับพระใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าอยากจะคุยกับพระขอรับท่านบอกได้เลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีอะไรถามฉันได้ แต่ว่าจงทิ้งอุปาทานนะ คำว่าอุปาทานคืออารมณ์จิตที่คิดไว้ก่อน ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างโน้นระวังและประการที่สอง การที่จะพบพระพุทธเจ้าได้จริงๆต้องใช้กำลังวิปัสสนาญาณให้มีความเข้มข้น มีความเบื่อหน่ายในร่างกายจริงๆเห็นทุกข์ในร่างกายจริงๆ แล้วก็มีความต้องการละร่างกายจริงๆถ้าอย่างนั้นจะพบพระพุทธเจ้าอย่างดี คำว่าอย่างดีก็หมายความของแท้ ถ้าว่ายังมีอุปาทานครอบงำอยู่ระวัง กิเลสมารจะเข้าครอบงำ มารจะแปลงตัวเป็นพระพุทธเจ้ามีสภาพแจ่มใส แล้วก็จะพูดคล่องกว่าพระพุทธเจ้าเขาจะบอกทุกอย่างแต่มันไม่ถูกมันถูกมั่งไม่ถูกมั่ง จงจำอารมณ์ไว้ว่าอารมณ์วันไหนมีสภาพยังไง ถามแล้วก็รับคำตอบตรงตามความเป็นจริงทุกอย่าง วันต่อไปถ้าอารมณ์ไม่ดีถึงขนาดนั้นจงอย่าเชื่อ จงอย่าถาม จะถามแต่เมื่ออารมณ์ดีถึงที่สุดก่อน ก็เป็นอันว่าเป็นการฝึกการถามพระ ท่านผู้ฟังและพระผู้อ่านคุณคิดว่าจะถามอะไรในวันนั้น ก็ถามท่านบอกว่าวันนี้หลวงพ่อหน่งสอนแปลก ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเองปรารถนาพุทธภูมิ แต่ว่าท่านสอนให้ปฏิบัติ ในสัญญา10ประการตัดสัญญา10ประการให้ได้ พระท่านก็ยิ้มท่านบอกว่ามีความจำเป็น ถ้าเราไม่ทรงบารมี10ให้ครบถ้วน ไม่สามารถชำระ สัญญา10ประการให้สะอาดจากใจความปรารถนาใดๆในเรื่องนิพพานของเราจะไม่มี ก็ถามท่านบอกว่าตามธรรมดาพระ คนที่ปรารถนาพุทธภูมิ ก็ยังจะไม่เป็นพระอริยเจ้าใช่ไหมท่านตอบว่าใช่ ก็ถามท่านบอกว่าถ้าบังเอิญตัดสัญญาขาด เป็นพระอริยเจ้าไปเจ้าก็จะไม่ผิดสัจจะหรือ ท่านบอกก็ไม่มีอะไรผิด การเป็นพระพุทธเจ้าก็ปณิพาน การเป็นพระอริยสาวกก็ปณิพาน ขอให้สรุปตัวเองว่าเราต้องการนิพพานดีกว่า ถ้าเราเป็นพระพุทธเจ้าได้เราก็จะสอนคนในปณิพาน แต่วิชาที่จะสอนคนในปณิพานคือบารมี10กับสังโยชน์10ปฏิบัติในบารมี10ให้ได้ครบถ้วน ละสังโยชน์10ให้ได้ครบถ้วนอันนี้เราต้องรู้ไปก่อน นั่นหมายความว่าจิตเราสามารถจะเข้าสังโยชน์ได้ ระงับสังโยชน์ได้แต่มันไม่เด็ดขาด นั่นคือพุทธภูมิ ถ้าตัดได้เด็ดขาดก็เป็นพระอริยเจ้าเป็น จะบรรลุความเป็นพระอริยเจ้ากัน ฟังท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็บอกว่าเธอจงสนใจในสังโยชน์10และก็สนใจในบารมี10ให้ครบถ้วน เพราะว่าสัญญาใดที่มีมาในการก่อนที่จะเกิด สัญญานั้นยังไม่ขาดสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามสัญญา ก็ถามท่านบอกว่าสัญญามีอะไรขอรับ ท่านบอกว่าไม่ใช่จะรู้เวลานี้ เวลานี้ไม่ใช่เป็นเวลารู้สัญญาเป็นการรู้การฝึกปฏิบัติให้มันถูกต้อง ปฏิบัติให้มันตรงตามความเป็นจริง หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าต่อนนี้ไป จงตั้งใจรักษาสัจจะคือหนึ่ง ว่ามี10จะ ปฏิบัติให้ครบถ้วนจริงๆในการที่สองจะค่อยๆตัดสังโยชน์ สังโยชน์3ข้อจะให้มีการทรงตัวตัดให้ได้ทรงตัว ต่อไปก็สังโยชน์5ข้อจะตัดให้ได้ทรงตัว สังโยชน์10ข้อจะตัดให้ได้ทรงตัว ถ้าถามว่าจะตัดให้ได้ทรงตัวจะใช้เวลานานไหมครับ ท่านบอกว่าก็ต้องใช้กำลังกันเป็นเวลา10 ปี ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้าไม่ใช่ปีโน้น สำหรับเธอ ตัวเธอนี่จริงๆ จะต้องใช้เวลาเกิน20 ปี เวลานั้นก็บวชเข้ามา2 พรรษาแล้วเข้ามาจะเข้าพรรษาที่2เพิ่งเป็นพรรษาที่1พรรษาที่1ปลายๆคือออกพรรษาจะออกจากพรรษาที่1แล้วถึงนั้น3ยังไม่เข้าพรรษาที่2แต่ต้องว่าไป20 ปี ถ้าถามท่านบอกว่าถ้ามันมีเมื่อเวลานานแบบนั้นไม่ต้องการได้ไหมเอาเฉพาะด้านพุทธภูมิ ท่านบอกนี่แหละเป็นหลักการของพุทธภูมิ พุทธภูมิก็ต้องมีบารมี10ครบถ้วน แล้วก็มีความจิตละเอียดในสังโยชน์3ประการ5ประการ10ประการ จะต้องเข้าใจสังโยชน์ทุกประการจึงจะเป็นไปได้ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ลากลับหายไปเลย เมื่อพระพุทธเจ้าที่ท่านลอยมาหายไปท่านสวยมาก ท่านมาใหญ่เท่าเดิม หน้าตักประมาณ8 ศอกเศษ สวยมากพูดจาไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ใครว่าพระเจ้าไม่ยิ้มมาไม่จริงอ่ะ ทรงแย้มพระโอษฐ์สวยมาก หลังจากพระพุทธเจ้าไปแล้วจิตก็ชุ่มชื่นมันไม่อยากหลับ จิตใจชุ่มชื่นได้คุยกับพระเจ้าเป็นครั้งแรก นั่นหมายความครั้งก่อนก็อาจจะพูดบางนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มีเหตุเป็นผลไม่ใช่หลักวิชาการ ก็ทำกรรมฐานตอนอันดับแรกพอทำไปทำไป ตั้งใจพอจิตทรงตัวมั่นคง ในสมาธิทุกชั้น เมื่อลดกำลังสมาธิลงมาบรรดาท่านพุทธบริษัท พอลดลงมาหน่อยสัญญาณบอกหมดเวลาเกิดจะแล้วขอลาก่อนต้องหยุด เพราะเทปมันหมด เทปหน้าฟังกันใหม่ขอบังขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี